สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE CookieRun ครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Boyzteel Back to Basic ครับ แล้วคลิปนี้ครับ คือการรวบรวม องค์ประกอบต่างๆ ที่ผมเดาทางว่า LINE CookieRun นั้นต้องการจะส่งเสริมให้ผู้เล่นใหม่ๆนั้น มี การเก็บทรัพยากรต่างๆ ในเกมได้ทัดเทียมกับผู้เล่นเก่าๆนั่นเอง ซึ่งเหรียญครับ เหรียญเป็นปัจจัยสำคัญมากๆ ที่สามารถทำให้เกมเนี่ยดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่องไม่หยุดไม่สะดุดแต่อย่างใด โอเคครับ เจ้าเพชรWhite Gold Drop ก็ออกมาแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ซื้อเนี่ยก็สามารถซื้อได้ในStarter Package ใน Crystal Shop ของเรานั่นเอง ก็จัดการซื้อกันมาครับ เพราะว่า เป็นตัวสำคัญเลยครับที่จะทำให้เราได้เหรียญในเกมนั้น หนักหน่วงขึ้น เก็บเหรียญได้ดีขึ้น แถมโอ้โหมีความสามารถมากกว่าจะเสกเหรียญด้วยก็คือช่วยลิฟเราจากขึ้นจากหลุมนะครับ ดึงขึ้นจากหลุมอีกหนึ่งครั้งด้วย เราเล่นพลาดเนี่ยก็ยังไม่ แพ้เลยสักทีเดียว โอเค เก็บเหรียญได้ต่อเนื่องนั่นเอง ก็ผนวกกับทรัพยากรต่างๆ ในเกมเราครับ ก็นะดาวเด่นของเดือนนี้ครับจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจาก เจ้าคุกกี้รสนักสำรวจครับ Adventure Cookie ของเราจะมีอีเวนต์ ในซากโบราณสถานเนี่ยจะมีแต่ทองนั่นเอง โอ้โห combo กันแบบนี้ครับ ด้วยการปลดล็อกเจ้าคุกกี้รถนักสำรวจเนี่ยไม่ได้ยากเย็นเลยนะครับผมแค่เพียงทำแต้ม 2 ล้านคะแนน ก็จะสามารถซื้อเจ้าคุกกี้รถนักสำรวจด้วยเหรียญได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นครับการประกอบ combo ขึ้นมาเพื่อเก็บเหรียญตั้งแต่เลเวล แรกๆเนี่ยสามารถเก็บเหรียญได้หนักหน่วงสบายๆ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเซตบ้านๆ basic basic ที่ผมจะนำเสนอก็แค่คุกกี้รสนักสำรวจครับ เพชรWhite Gold Drop ก็เจ้าทองคำขาวเนี่ยนะครับหยดทองคำขาวกับเพชรไม่ใช่ไม้ผลัดเป็นคุกกี้รสช็อกโกครีมเนยนั่นเอง โอเคครับ เซตบ้านๆกับสมบัติบ้านๆแท่งทองคำขาวกับแท่งทองของ Gold Drop แบบนี้ครับบวกเหรียญบวกเหรียญชิวๆอย่างนี้ จะสามารถทำเงินได้เท่าไหร่ เจ๋งแค่ไหน โอเคครับ ไปดูกันเลยดีกว่า ซึ่งผมก็ใช้แค่วิ่งผลัดเนาะผมจะดูส่วนต่างของเหรียญที่เก็บได้มากที่สุดนั่นเอง ไม่ต้องใช้ booster ยุบยับอะไรให้มันเหมือนกับการเก็บเหรียญหลักแสน ไม่ต้องเก็บขนาดนั้นเนาะเราต้องการทำให้เกมคืบหน้าใช่ไหมครับเราก็เก็บ ให้ได้ส่วนต่างเยอะๆครับแน่ไม่ต้อง boost เยอะอะไรขนาดนั้นก็เป็นการลงทุนไปด้วย แทนที่เราจะได้เหรียญเพิ่มเรา เรียกว่าใช้เปลืองหรือเปล่า <laughs> ว่ากันไปครับ หรือใครจะใช้ boost เยอะๆเพื่อ ยังไง เพิ่มคะแนนของขวัญว่ากันไปครับ มันมีเหตุผลของการใช้อยู่ ผมก็ เน้นส่วนต่างแล้วกันก็ใช้ง่ายๆครับ วิ่งผลัดอย่างเดียวพอครับ ก็การเก็บเหรียญ สไตล์นี้ก็ไม่ได้วุ่นวายครับ ไปเรื่อยๆชิวๆไม่ได้วิ่งเร็วอะไรขนาดนั้นครับ แล้วก็ลงมาในซากโบราณสถานก็จะเจอแต่เหรียญทองแบบนี้ เหรียญทองยักษ์แบบนี้ แต่ มีจุดอ่อนครับ คอมโบนี้ก็คือเจ้า หยดทองคำขาวของเราเนี่ยไม่สามารถเสก เหรียญทองคำขาวลงไปในซากโบราณสถานได้นั่นเอง เนื่องจากมันไม่มีเยลลี่ปกติครับ นี่เกมกระตุกปะเนี่ย ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่า มันกึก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 ยังไงเนี่ย <laughs> โอเคครับ ไปเรื่อยๆดีกว่า เอาละครับ ได้เหรียญ 4,000 แล้วนะ ก็เจ้าหยดทองคำขาวของเราเนี่ยมีความสามารถก็คือช่วยเสกเหรียญทองคำขาวให้เราครับ แบบนี้ครับ ทุกๆ 5 วินาทีเลย ซึ่งเหรียญหนึ่งมีมูลค่าถึง 70 เหรียญเลยทีเดียว โอ้โห ก็ถ้าเทียบกับหยดทองเนี่ย เจ้าหยดทองจะ 11 วิใช่ไหมเสก เหรียญทองยักษ์ เหรียญทองยักษ์จะ 100 เหรียญนะครับ ก็เทียบกับ เหรียญทองคำขาวแบบนี้ก็จะ 70 เหรียญ แต่เสกได้ 2 รอบนะครับ เทียบกันแบบเวลาไล่ๆกันเนี่ย จริงๆเวลาเขาน้อยกว่าด้วย 2 รอบนี่ยังได้เหรียญเป็น 140 เลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นตัวทำเหรียญที่ดีครับ ดีนี่น้องๆน้องๆตาช่างเลยหรือเปล่า ก็ไม่รู้ว่าจะสู้ตาช่างได้หรือเปล่านะครับ ก็คือถ้าเจ้าตาช่างเหรียญเนี่ยแต้มมากพอที่จะเปลี่ยนเป็นเหรียญ มัน 164 วินาทีอ่ะ ทุกๆ 4 วินาทีได้เหรียญ 160 ใครจะไปสู้นะครับผม แต่เงื่อนไขก็คือต้องมีแต้มมหาศาลนั่นเอง ก็เทียบกันยากครับมันก็มีปัจจัยหลายๆ อย่างในการเล่น เช่น episode ที่เล่น หรือ แต้มตัวที่ คุกกี้ตัวที่ทำแต้ม ตัวนั้นทำแต้มมากน้อยขนาดไหน โอเคนะครับผม ซึ่งอย่างนักผจญภัยนักสำรวจตัวนี้เนี่ยเป็นคุกกี้ธรรมดาธรรมดาครับ กลายเป็นคุกกี้เก็บเหรียญมาเมื่อต้นเดือนนี้เอง ก็เพราะเหรียญมากมายมหาศาลในซากโบราณสถานนั่นเองนะครับผม ไปเรื่อยๆครับ ก็ได้เหรียญ 10,000 ยังวิ่งไม่ถึง bonus time แบบนี้ผมว่า มีแววสู้ได้นะครับผม มือใหม่ถูกใจแน่นอนนะผมว่าเป็นจำนวนเหรียญที่ ไม่น้อยอ่ะ แทนที่เราจะใช้หยดทองธรรมดาเก็บ เหรียญ อยู่หลักเต็มที่ไม่สุ่มบูสก็ เท่าไหร่ 20,000 20,000 ต้นๆนะว่ากันไปครับขึ้นอยู่กับสมบัตินะครับ แต่นี่ผมก็เลือกสมบัติมาธรรมดาเลยนะบวกคอยโบนัสไปเลยดีกว่าเพราะว่า แรกๆเพื่อนๆอาจจะ ไม่มีสมบัติอะไรเยอะแยะผมก็พยายามรังสรรค์สมบัติให้ คล้ายกับคนมือใหม่มากที่สุดนะ มันจะได้แบบพี่บอยสมบัตินู้นไม่มีสมบัตินี้ไม่มี <laughs> ตัดปัญหาเรื่อง การไม่มีกันไป เจอกันบ่อยเหลือเกินครับไม่มีนู้นไม่มีนี่ครับ เอาแบบว่า basic basic สุดๆไปเลยละกันวันนี้เรากลับมาสู่ basic ด้วย ID ที่เรียกว่าเทพเทพเกินไปแต่เราใช้สมบัติ basic นั่นเองโอเคครับคุกกี้ก็ basic ครับเพชรก็ basic ครับทุกอย่างครับ starter หมดเลยครับผมสามารถหาได้เพื่อนๆหาได้แน่นอนโอเคไปลุยกันดูครับ ไม่ได้ยากเย็นครับผม เอาละครับผมได้เหรียญ 14,000 แล้วนะ ขึ้น 15,000 แล้ว วู้ฮู้ 16,000 แล้ว ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยสดงดงามเลย แน่นอนครับ หยดทองนี่ ลูกจ๊อกเลยอ่ะ <laughs> เจอหยดทองขาวเข้าไปเป็นไงล่ะ มาแล้วครับผม กล่องปริศนาโอ้โห นอกจากเหรียญที่เราได้ใน stage แล้วเนี่ยจากหยดทองขาวด้วยจากซากโบราณด้วย กล่องปริศนาครับก็เป็นอีกตัวที่ทำเหรียญได้ดีนะครับผมสำหรับใครที่เล่นสายกล่องเนี่ยบอกเลยว่าไม่จนนะครับเหรียญที่เปิดได้จากกล่องปริศนานี้ไม่น้อยเลยนะครับผม เอาละครับ ก็ตัวนี้จะเล่นนานนิดนึงครับสำหรับ เวลาในหลุมนั้นจะเยอะนิดนึง เพราะว่าทุกๆ stage ทุกๆ2 stage ก็จะเจอหลุมเป็นว่าเล่นเลยนั่นเอง ทำให้ใช้เวลาเล่นค่อนข้างนานครับแต่ต่อรอบเนี่ยได้เหรียญคุ้มค่าแน่นอน ไม่รู้ว่าทำชิลลิ่งรันโอเคป่ะนะเจ้าหยดทองขาวเนี่ย เพราะว่าเห็นความสามารถอีกความสามารถหนึ่งช่วยดึงขึ้นจากหลุม <laughs> แจกเหรียญดึงขึ้นจากหลุมนี่มันแบบเข้าแก๊ปเลยเข้าแก๊ป <laughs> โอ้โหได้ พุของ ชีสเค้กตอนที่เราวิ่งความเร็วแสงครับ เป็นอะไรที่ บรรเจิดมากเลย เหมือนรู้ว่ามา ตรงจังหวะอะไรอย่างงี้เธอมาได้ทันเวลาพอดี วู้ฮู้ ตรงนี้ครับ โอ้โหโดนผ่านได้ยังหล่อเลย เบิ้ลเบิ้ลสองสองเข้าไปครับปกตินี่ชนครับ <laughs> เอ้ามันต้องมีการพัฒนาบ้างเนาะจริงๆไม่ได้ซ้อมอะไรเลยครับมั่วครับ นี่แบบ แม่ พี่บอยเน้นดวงครับ ก็ตกจริงอ่ะเห็นป่ะค้างเลย แปลกๆนะครับ โอ้ โอเคกดผัดมาเลยวู้ฮู้ 21,000โอ้โห ไม่ธรรมดา เหรียญดิบนะครับผม และที่สำคัญครับมันยังไม่จบครับยังไม่จบ บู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  วู้ฮู้ มาครับมาครับพี่บอยมาครับพี่บอยมายังไงเนี่ยฮะ อ๋อมันเล่นง่ายไงวิ่งช้าหรือเปล่า <laughs> มาครับพี่บอย top form stage 1โอ้ ไปไป ไป โอ้โหพี่บอยเอาแล้วไงพี่บอยครับ พี่บอยว่าไงครับพี่บอย bonus time หมดมี มียักษ์ด้วยเอาไง เมื่อกี้ตั้งใจชนทุย <laughs> ก็ชนจริงๆนั่นแหละครับพลาด แต่ก็ พลาดได้สวยงามครับ ยังไงครับ 24,000 ครับโอ้โหใส่กล่องพอดีไม่ได้เก็บ อ้าว ปะโถ มันจะบวกเปอร์เซ็นต์ได้เท่าไหร่นี่หลุดกันนะแต่เฉย โอ้ย ผมนี่เซ็งเลย มายังสวยครับเราจะมีรีรันให้ดูไหมอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะครับผมก็อยาก เห็นอยากเห็นอยากเห็นแน่มันต้องแบบลุ้นๆกันหน่อยดิอันนี้มันเป็นแบบช็อตลุ้นระทึก2รอบนะครับผม แน่มาดูกันหน่อยดีกว่าผมก็อยากเห็นนะ ไม่ได้ทำได้ทุกรอบนะครับนี่นานๆมาทีมันต้องแบบ เรียนนิดนึง มาครับเป็นกำลังใจครับ ตึง เอ้าแล้วที่เล่นไว้เมื่อกี้ ไม่มีเหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคครับผมก็ เล่นให้ดูแล้วได้เหรียญดิบเท่าไหร่นะ ไม่รู้อะบวกได้เท่าไหร่เนี่ยโอเคครับช่างมันครับก็ขอจบนะวิธีการเก็บเหรียญ basic องค์ประกอบครบแบบนี้ครับอย่าลืมไปซื้อเจ้าหยด ทองขาว มาเล่นกันกับเจ้านักผจญภัยปลดล็อกง่ายๆแบบนี้เพิ่นต้องเก็บเหรียญได้มหาศาลแน่นอนโอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม